เธอจะรู้หรือเปล่า มีใครที่เขาอยู่จนเช้า เกือบจะทุกคืน ยังไงก็ไม่หลับ ตอนกลางคืนก็มีแต่เขาที่ต้องนอนน้อยทุกค่ำคืน คนคนนั้นคือฉันเอง ดึกป่านนี้ยังร้องเพลง จะข่มตาให้นอนเท่าไรก็ยังคงตื่น ตื่นด้วยความรัก โอ้โห โอ้โห ความรักที่มีมันล้นอยู่ในใจ เพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว ทำไมคืนนี้มันช่างยาวนานช่างทรมานหัวใจ ก็อยากจะรู้ว่าเธอคิดถึงกันบ้างไหม และอยากจะรู้ว่าเมื่อไรที่ใจของฉันจะยอมเข้าใจว่าเราต้องนอน เธอจะรู้หรือเปล่า มีใครที่เขาต้องทนเหงา อยู่ทุกค่ำคืน แต่เธอก็คงหลับได้นอนสบายทั้งคืนจนเช้าลืมใครที่เขายังฝืนตาตื่น คนคนนั้นคือฉันเอง ดึกป่านนี้ยังร้องเพลง จะข่มตาให้นอนเท่าไรก็ยังคงตื่น ตื่นด้วยความรัก โอ้โห โอ้โห ความรักที่มีมันล้นในหัวใจ เพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว ทำไมคืนนี้มันช่างยาวนานช่างทรมานหัวใจ ก็อยากจะรู้ว่าเธอคิดถึงกันบ้างไหม และอยากจะรู้ว่าเมื่อไรที่ใจของฉันจะยอมเข้าใจว่าเราต้องนอน ต้องนอนและต้องหยุดพักเรื่องความรักที่มากมาย ยิ่งคิดยิ่งไปกันใหญ่ จะคิดถึงเธอทำไม ก็ไม่รู้ว่าฉันจะรับได้เมื่อไร เพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว ทำไมคืนนี้มันช่างยาวนานฉันทรมานหัวใจ ก็อยากจะรู้ว่าเธอคิดถึงกันบ้างไหม และอยากจะรู้ว่าเมื่อไรที่ใจของฉันจะยอมเข้าเพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว ทำไมคืนนี้มันช่างยาวนานทรมานหัวใจ ก็อยากจะรู้ว่าเธอคิดถึงกันบ้างไหม และอยากจะรู้ว่าเมื่อไรที่ใจของฉันจะยอมเข้าใจว่าเราต้องนอน Yeah, ต้องนอน Yeah, yeah.